สวัสดีครับ ผมนาย Pathompong Chootapa นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสนิสิต หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เซก บี ศูนย์ ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เกี่ยวกับ เกรเดียนต์ ไดเวอร์เจนซ์ และ เคิร์ล กันนะครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ จงหาเกรเดียนต์ของฟังก์ชัน f x y z เท่ากับ สาม e กำลัง x cos y z ที่จุด x เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ ศูนย์ z เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เราจะมาทำการเขียนตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ เดลนะครับ แล้วคูณกับฟังก์ชัน f x y z แล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับ curl by curl x i บวก curl by curl y j บวก curl by curl z k แล้วคูณกับฟังก์ชัน f ก็คือ สาม e กำลัง x cos y z เท่ากับ เราก็นำฟังก์ชัน f ตัวนี้กระจายคูณเข้ากับ curl แต่ละตัวเลยนะครับ ก็จะได้ curl by curl x คูณกับ สาม e กำลัง x cos y z i บวก curl by curl y สาม e กำลัง x cos y z j แล้วบวกกับ curl by curl z สาม e กำลัง x cos y z k ซึ่งเราทำการดิฟเทียบตัวแปรแต่ละตัวไปเลยนะครับ x เทียบตัวแปร x y เทียบตัวแปร y z เทียบตัวแปร z ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเมื่อเราได้ค่าเกรเดียนต์ของแต่ละตัวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเอา x เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ ศูนย์ และ z เท่ากับ ศูนย์ แทนลงในเกรเดียนต์แต่ละตัวตรงนี้นะครับ E กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งแล้ว cos ศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งตามวงกลมหนึ่งหน่วย ก็จะได้ สาม ไอ ส่วน e กำลังศูนย์ได้หนึ่งแต่ลบ sin ศูนย์คูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ ดังนั้น j จะเป็นศูนย์และ k ก็จะเป็นศูนย์เช่นกัน ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สาม ไอ สรุปได้เลย เกรเดียนต์ของ f x y z เท่ากับ สาม e กำลัง x cos y z ที่จุด x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ z เท่ากับศูนย์จะมีค่าเท่ากับ สาม ไอ คำตอบนะครับ โจทย์ข้อสองนะครับ จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด A ในทิศทางของเวกเตอร์ v ที่กำหนดให้ f x y z เท่ากับ sin x y บวก cos y z เวกเตอร์ v เท่ากับ i บวก j บวก k ครับ ขั้นแรก เราเขียนเป็น del คูณ f x y z แบบนี้ แล้วก็เท่ากับ เคิร์ล แบบนี้นะครับ แล้วคูณกับฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นกระจายค่าพวกนี้เข้ามาใน เคิร์ล แล้วทำการเทียบตัวแปรแต่ละตัวนะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายมากว่าทำไมดิฟตัวนี้อะไรตัวนี้นะครับ ผมก็จะเขียนเลยนะครับ จะเทียบตัวแปร x มันก็จะได้คำตอบประมาณนี้นะครับ เทียบตัวแปร y ก็จะได้คำตอบประมาณนี้และเทียบตัวแปร z ต่อนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราหาได้ การหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ i บวก j บวก k ส่วนด้วย square root ของค่าสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน square root สาม i บวกหนึ่งส่วน square root สาม j บวกหนึ่งส่วน square root สาม k นะครับ จากนั้นเราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด a ในทิศทางของเวกเตอร์ v เราก็นำ del คูณ f x y z มาทำการ dot กับเวกเตอร์เวกเตอร์ตัวนี้เรียกว่าเวกเตอร์ v นะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด a ในทิศทางของเวกเตอร์ v ที่กำหนดให้ เราก็นำ del f มา dot กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็ dot กับสามตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ dot i กับ i dot j กับ j และ dot k กับ k ไปนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ครับ ดังนั้นทิศทางครั้งนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด a ในทิศทางของเวกเตอร์ v ที่กำหนดให้จะมีค่าประมาณนี้ นี่คือคำตอบข้อสองนะครับ ข้อสามครับ f x y z เท่ากับ x z i บวก x y z j บวก x กำลังสอง z กำลังสาม k จงหา ไดเวอร์เจนซ์ ของ f นะครับ เราก็จะเขียนเป็น ไดเวอร์เจนซ์ f เท่ากับตัวดำเนินการ del dot กับ f อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เมื่อเราก็ทำการ dot เข้าไปข้างในเลยนะครับ ก็จะกลายเทียบตัวแปรแต่ละตัวไป x แบบนี้ก็จะกลายเป็น z บวก x z บวก สาม z กำลังสอง x กำลังสอง นี่คือคำตอบของ ไดเวอร์เจนซ์ นะครับ ข้อ สี่ f x y z เท่ากับ e กำลัง x sin z i บวก สอง z กำลังสอง k จงหา เคิร์ล ของ f นะครับ เขียน เคิร์ล เลยนะครับ ก็จะเข้ากับ del cross f ครับ จากนั้นเราก็เขียนเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วทำการ cross กับตัวฟังก์ชันนี้นะครับ เขียนเป็นช่องตารางแบบนี้ขึ้นมา ตารางที่เราจะเขียนนี้ก็คือเมทริกซ์นะครับ เราเขียนเคิร์ลของแต่ละตัวใส่ลงไปให้ตรงกับค่าเวกเตอร์นะครับ แล้วก็นำฟังก์ชันเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ทำการคูณแบบเวกเตอร์เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเทียบตัวแปรของแต่ละตัวแต่ละตัวเข้าไป ซึ่งคำตอบนี้เราก็จะได้คำตอบอย่างชัดเจนเลยนะครับ การหาอนุพันธ์เทียบตัวแปรของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือค่าประมาณนี้ครับ ดังนั้น เคิร์ล ของ f ก็คือ e กำลัง x cos z j นี่คือคำตอบครับ ข้อ ห้า กำหนดให้ f x y z เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ y z และฟังก์ชัน f ตัวนี้ก็เท่ากับ สาม x y z กำลังสอง สอง x y กำลังสาม สาม x กำลังสอง y z กำลังสอง เราจะหาฟังก์ชัน f dot del f และ divergence f ส่วนฟังก์ชัน f นี้ครับ การจะเราจะมาหาข้อนี้เป็นอย่างแรกก่อนนะครับ ขั้นแรกเขียนเป็น del f เท่ากับ ค่าประมาณนี้นะครับ คูณกับฟังก์ชัน f ตัวนี้ครับ จากนั้นก็กระจายตัวนี้เข้ามาคูณกับค่า เคิร์ล แต่ละตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหาอนุพันธ์เทียบตัวแปรกันนะครับ เราจะได้ del f ประมาณนี้ ต่อไปนำค่า del f ตัวนี้ไป dot กับฟังก์ชัน f ตัวนี้ครับ เราทำการกระจาย dot เข้าไปแต่ละตัวเลยนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะได้ f ฟังก์ชัน f dot ครับ del f ก็คือคำตอบนี้ สิบแปด x กำลังสอง y z กำลังสองลบ สอง x y กำลังสาม z ลบ สาม x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสองนะครับ นี่คือของโจทย์คำตอบของไอ้ตัวนี้นะครับ ไปตรงเราจะหาตัวนี้ divergence f f ตัวนี้ เราก็เขียนนี่เลยครับ แล้วก็ตามสูตรของมันคือ del dot f f แบบนี้ จากนั้นก็จะได้เป็นสูตรของมันคือ del f dot function f บวก f คูณ del dot f แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้การงง เราจะทำการหา del dot f ก่อนเลยนะครับ เราก็เขียนเป็น แล้ว dot กับ f ตัวนี้นะครับ แล้วก็ dot ไปทีละตัว dot x dot y dot z ไปนะครับ แล้วก็ทำการอนุพันธ์เทียบตัวแปรไป ก็จะได้ค่ามานี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็นำ del f นี้คูณกับ f ตัวนี้ครับ นี้ ซึ่งเราก็จะได้ค่าของตัวนี้มาแล้ว จากนั้นเราก็จะไปหาค่าของตัวนี้ก่อนต่อนะครับ ทำการหา ไดเวอร์เจนซ์ ของ F ซึ่งค่าของมันก็มาจากตัวนี้นะครับ เราก็มาบวกกัน ก็จะได้ค่ามานี้ครับ เขียนโมเดล ขอโทษครับ ซึ่งค่าของมันก็คือประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้คำตอบประมาณนี้นะครับ นี่คือคำตอบของ ไดเวอร์เจนซ์ F F นะครับ